เจาะดวงงานผ่าดวงเงินครับชาวราศีสิงห์ครึ่งปีหลังนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะวันนี้เราดูครึ่งปีเลยนะครับภาพรวมดูซิว่าเราจะยังมีชีวิตนะครับอยู่ในสถานะแล้วก็จุดตำแหน่งใดนะครับมาเริ่มที่เรื่องของใครที่ว่างงานอยู่แน่นอนครับเพราะว่ามีดวงได้งานแน่นอนครับอันนี้เด่นแน่นอนแล้วก็เผลอๆอาจจะได้แบบงานที่เราค่อนข้างพึงพอใจด้วยนะครับส่วนคนที่ทำงานนะครับมีดวงเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะบางครั้งอาจจะเป็นการเปลี่ยนสถานะของงานด้วยก็ได้ใครที่เปลี่ยนงาน ที่เก่ากับที่ใหม่นะครับมีโอกาสที่จะได้ที่ที่ดีกว่าเดิมนะครับในที่นี้คำว่าดีบางทีอาจจะเป็นเรื่องของเงินรายเดือนหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งก็ได้นะครับบางคนอาจจะ เงินไม่ถึงที่เก่าแต่ว่าตำแหน่งดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามองความก้าวหน้าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเพราะว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีสถานะโดยรวมนะครับที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้ความก้าวหน้าในความในอาชีพที่เป็นอยู่นะครับที่สูงขึ้นดีขึ้น มีผู้ใหญ่สนับสนุนดีขึ้นนะครับส่วนเดือนที่ต้องระมัดระวังหรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับอีกละลอกหนึ่งสำหรับคนที่ จะรอคอยความเปลี่ยนแปลงนะครับมันจะอยู่ในช่วงเดือนกันยาและก็ตุลานะครับสองเดือนนี้เป็นสองเดือนที่มีการขยับปรับเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหน ต้องอยู่ที่ว่า บุญภาวาสนาส่งของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเป็นราศีเดียวกันแต่ว่าเกิดวันเดือนปีนะครับเวลาคนละทั้งหมดเหมือนกันไม่ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าปริมาณมากน้อยนะครับของสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับแต่แน่นอนว่ามีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับมากน้อยแน่นอนบางทีอาจจะอยู่บริษัทเดิมแต่ว่าเปลี่ยนหน่วยเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนทีมเปลี่ยนโปรเจกต์นะครับหรือว่าอาจจะได้หัวหน้าใหม่ประมาณนี้นะ ฉะนั้นใครที่อยู่ในราศีสิงห์ช่วงครึ่งปีหลังนะครับมีความคืบหน้าในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่รอคอยนะฮะถ้าเทียบครึ่งปีแรกนะครับเป็นช่วงถ้าสมมติว่า เหนื่อยฟรีนะฮะยกตัวอย่างนะครับเหมือนกับสมมติขับมอเตอร์ไซค์หรือขี่จักรยานนะฮะปั่นปั่นปั่นนะครับปั่น ใน เรียกชายหาดนะครับมันเหนื่อยเยอะถูกไหมแต่ว่ามันได้ระยะทางน้อยแล้วมันปวดน่องเลยถูกไหมปั่นจักรยาน ในชายหาดนะครับแต่ว่าพอครึ่งปีหลังเสมือนปั่นจักรยานบนท้องถนนพื้นคอนกรีตหรือว่าพื้นลาดยางมะตอยแล้วมันก็จะ เหนื่อยพอเดิมแต่ว่ามันได้ระยะทางที่ดีขึ้นหรือความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะฮะนี่คือเรื่องของการงานฉะนั้นคนราศีสิงห์ไม่ต้องกลัวถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนงานหรือว่าตกงานนะครับถามว่าไม่ต้องกลัวในที่นี้มีโอกาสที่จะได้งานนะครับค่อนข้างไวนะครับอพอสมควรเลยล่ะถ้าสมมติว่าตกงานอยู่นะครับแล้วก็พื้นดวงในช่วงนี้มีดวงผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับในช่วงครึ่งปีหลังแต่ว่าสองเดือนที่ต้องระมัดระวังนะครับไม่ใช่ว่าครึ่งปีหลังดีคือทุกอย่างก็ดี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 ไม่ฮะเราก็รู้ชีวิตเราอยู่เนาะว่า มันจะราบรื่นทุกเดือนทุกปี มันหรือตลอดปีมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็เลยขออนุญาตพูดถึงช่วงเดือนที่ อาจจะชงนะครับหรือว่าเครียดกังวลคือช่วงเดือนกันยาและตุลาสองเดือนนี้นะครับในช่วงครึ่งปีหลังที่จะทำให้เราต้องคิดที่เราจะต้องกังวลหรือว่าที่ทำให้เราเดือดร้อนในบางเรื่องนะครับฉะนั้นต้อง save ตัวเองไว้ด้วยนะครับอย่าออกตัวแรงบางทีอย่ามีศัตรูอย่างนี้ดีกว่านะพยายามเลี่ยงการมีศัตรูได้ก็ควรเลี่ยงพยายามใช้ เทคนิคการพูดการคุยการปรับเปลี่ยน หรือว่าการทำงานอะไรก็ตามคืออย่าปะทะนะครับอันตรายมากถ้าปะทะนะครับเผลอๆอาจจะถูกกดตำแหน่งแล้วก็อาจจะแป๊กได้เลยนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ใครที่ทำงานสายบริการนะครับจะมีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นใครทำงานสายการเดินทางนะครับมีโอกาสที่จะได้เริ่มสตาร์ทการเดินทางต่างๆแต่ว่ามันคงจะไม่แบบบูมหรือว่าอาจจะ ชุกชุมนะฮะหรือว่างานแบบยุ่งๆเหมือนเดิมนะครับส่วนใครทำงานสายที่เกี่ยวกับราชการ ในช่วงนี้นะครับผู้ใหญ่ยังสนับสนุนแต่ว่าช่วงกันยาตุลาคุณจะเครียดกังวลหรือว่ามีการทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจผิดหรือบางทีคุณอาจจะเจอผู้ใหญ่ที่แบบเล่นพรรคเล่นพวกนะฮะหรือเพื่อนร่วมงานบางคนเล่นพรรคเล่นพวกนะฮะกลายเป็นว่าช่วงกันยาตุลาเราก็จะเครียดวิตกกังวลในระดับหนึ่งเกิดขึ้นได้ก็อย่าเพิ่งไป กังวลมากเกินแล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยวถึงเวลาคุณจะมีวิธีแก้แล้วก็ไหวพริบคุณค่อนข้างเก่งแล้วก็ไวแล้วก็เรื่องของ สภาวะความอดทนค่อนข้างสูงนะฮะที่ผ่านมามันหนักหน่วงแล้วแหละนะแต่ว่าครึ่งปีหลังถ้ามองว่าเรายังรอดพ้นวิกฤตไหมผมว่ารอดพ้นมากกว่าด้วยนะรวมไปถึงนะครับมันมีมุมดาวที่เกี่ยวกับการงานนะครับก็เรื่องดาวราหูไปอยู่ในจุดของการงาน ฉะนั้นราหูมันเป็นยักษ์นะครับมันอยู่ในจุดของการงานของคนราศีสิงห์นั่นแสดงว่ามันมีอาจจะเจออิทธิพลของการเล่นพรรคเล่นพวกเจอเรื่องของแรงกดดันหรือว่าถูกใส่ร้ายใส่ความถูกหลอกลวงหรือว่าอาจจะโดนคนเข้าใจผิดฉะนั้นแสดงว่าเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องป้องกันล่วงหน้าเพราะเราดูดวงเพื่อรู้อนาคตนะครับฉะนั้นช่วงครึ่งปีหลังพยายามสร้างผลงานเนื้อเนื้อนะฮะงานยิบงานย่อยงานแก้ปัญหางานอะไรกระจุกกระจิกพยายาม อาจจะลดบทบาทลงนิดนึงแล้วก็ทำงานที่เป็นผลงานเห็นชัดเจนถ้ามีโอกาสจะ present งานนะครับในการทำโปรเจกต์ในการทำโครงการโครงงานในการจะช่วยเหลือใครแล้วก่อให้เกิด แรงกระเพื่อมของบริษัทนะครับก็ควรทำนะฮะส่วนคนที่ทำงานเกษตรกรรมนะครับงานอสังหาริมทรัพย์มันคืองานที่หรือปลูกสร้างบ้านนะครับก่อร่างสร้าง อะไรก็ตามที่อยู่ กลางแจ้งนะครับหรือง่ายๆคือ บางคนเกี่ยวกันไหมฉันทำอยู่ตลาดนะอยู่ตลาดนัดก็กลางแจ้งเหมือนกันโอเคครับผมจะบอกให้ฟังว่าใครที่ทำงานกลางแจ้งในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าหน้างานสภาพดินฟ้าอากาศในช่วงครึ่งปีหลังเอาเล่นเขาเรียกว่าปั่นป่วนพอสมควรนะครับวันที่ไม่คิดว่าฝนจะตกดันตกนะครับพื้นที่ที่ไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนก็มีโอกาสที่จะอยู่ดีน้ำเจิ่งนองแล้วก็ท่วมนะครับแล้วฉะนั้นหรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของ เรียกว่าผลผลิตทางการเกษตรในช่วงนี้มันจะ ลดน้อยถอยลงไปบ้างนะครับเมื่อเรารู้ล่วงหน้าเราก็ต้องเตรียมแก้ไขนะฮะคุณอาจจะปลูกพืชอะไรหลากหลายอย่างคือไม่รู้แหละผมว่าวิธีของคนที่เขาอยู่หน้างานจริงคนจะรู้ว่าโอเคสภาพดินฟ้าอากาศในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะส่งผลกระทบพอสมควรนะทำอะไรที่มันจะเผื่อเรื่องของรายได้ได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงเรื่องของการเงินนะครับคนที่เกิดในราศีสิงห์มุมดาวการเงินจังหวะของการเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะฮะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใครที่ไม่เคยแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยนะครับบางคนก็มีนะไม่เคยแบบถูกลอตเตอรี่มาเลยนะฮะห้าปีสิบปีก็มีนะแต่ซื้อแทบทุกงวดประมาณนี้ก็มีเนาะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะฮะรวมไปถึงคนที่ทำมาค้าขายค้าหากินนะครับมีการตลาดที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องการตลาดเรื่องการหาเงินลงทุนอาจจะ เป็นเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมนะครับหรือว่าการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่าเราต้องเชี่ยวชาญในสิ่งที่เราทำด้วยนะฮะคนราศีสิงห์แบบทำไปขอไปทีนะฮะทำให้มันจบๆไปไม่ได้สังเกตตัวเองไหมว่าเป็นคนละเอียดเป็นคนรอบคอบเป็นคนทำอะไรค่อนข้างเนียบเป็นคนทำอะไรที่แบบตั้งใจจริงนะฮะฉะนั้นจะทำแบบทำแล้วค่อยแก้ทำให้มันเสร็จๆไปช่างมันอันเนี้ยไม่ทำไม่เอานะฮะยอมที่ไม่ส่งด้วยแหละไม่ไม่ส่งงานด้วยแหละนะฮะช้าได้แต่ต้องเนียบช้าได้แต่ต้องมีคุณภาพเพราะฉะนั้นต้องนึกถึงตัวเองใครจะลงทุนใครจะใช้จ่ายเพื่อที่จะก่อให้เกิดรายได้เป็นธุรกิจส่วนตัวคุณต้องถนัดแล้วก็ชำนาญสิ่งนั้นเพราะคุณจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นเต็มที่เลยนะฮะแล้วประการต่อมา เรียกพื้นดวงช่วงกลางปีนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณ เดือนกรกฎาสิงหากันยาสามเดือนนะค่อนข้างวุ่นวุ่นเยอะเหนื่อยหนักนะครับอาจจะมีการแทรกงานด่วนอะไรเข้ามาพอสมควรด้วยนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงหลังจากนั้นก็คือช่วงกันยาตุลานะครับฉะนั้นตั้งแต่ช่วงกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยงานยุ่งงานเยอะงานเหนื่อยงานเยอะงานหนักขึ้นยังดีกว่าไม่มีงานถูกไหมฮะฉะนั้นช่วงวิกฤตแบบนี้คนมีงานถือว่ามีบุญมากมีงานมากก็ถือว่ามีบุญแบบมหาศาลแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับมันต้องวิ่งวุ่นนะครับหรือว่าหมุนเงินมากขึ้นพอสมควรโดยรวมบทสรุปนะครับคือเรื่องของการงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะครับในสายงานของเราเองหรือว่ามีเครดิตในสายงานของเราและสามารถมีกำไรนะครับเข้ามาได้บ้างหรือว่าอยู่รอดปลอดภัยถ้าเรากังวลนะครับในเรื่องของงานเรื่องของการเงินนะฮะว่าจะไม่รอดผมเห็นว่ารอดพ้นวิกฤตแน่แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะรุนแรงระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็มีกระแสการเงินที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นหรือมีคนช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมไปถึงผู้อยากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือเสนองานเสนอไอเดียหรือว่ามอบตำแหน่งหรือว่าให้เราใช้เราไป ทำอะไรที่สร้างเครดิตแล้วก็สร้างเงินทองให้กับเราได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและโชคฟลุกก็มาด้วยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้ครับเขาเรียกว่าโชคลาภนะครับในช่วงนี้เรียกว่าเงินหมุนนะครับยังมีเงินหมุนทันและพอพอที่จะใช้จ่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดวิกฤตนะครับในช่วงครึ่งปีหลังจังหวะโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือหรือมีไอเดียที่จะแก้ปัญหาหรือมีวิธีที่จะหาเงินได้เนี่ยมันจะมาทันเวลาหรือว่าคุณจะไปติดต่อเพื่อผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินโอกาสที่จะมีเข้ามาก็มีด้วยนะครับเผลอบางคนที่แบบรอคอยเรื่องของการกู้ยืมมันก็จะมาลงบทสรุปในช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฟื้นครับแน่นอนครับฟื้นมากฟื้นน้อยอยู่ที่วาสนาแล้วก็กำลังของเราแล้วก็ใจของเราแล้วก็ สไตล์การทำงานรวมไปถึงเรื่องของอาชีพแต่ละคนด้วยนะครับแต่อย่างน้อยฟื้นมากกว่าช่วงครึ่งปีแรกอย่างแน่นอนอดทนสู้นะครับปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็พยายามหาศักยภาพสร้างศักยภาพตัวเองให้ให้เก่งในสิ่งที่เราจะทำหรือที่เราทำอยู่ให้ดีขึ้นให้ได้นะครับมันมีดวงที่ จะมีคนมอบหมายให้โอกาสเราในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ